สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอาหารไทยนะคะ ในบ้าน ของคนญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าบ้านคนญี่ปุ่นใหญ่แค่ไหน วันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ ที่เป็นคนไทยในญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือทางประตูบ้านนะคะ ของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นประตูเลื่อนนะคะ นี่คือ เลื่อนอย่างนี้นะคะ ประตู เลื่อนหนัก ของคนสมัยก่อนนะ ส่วนใหญ่ แล้วก็จะมี มุ้งลวดกันยุงอีกชั้นหนึ่ง นี่คือประตู กันยุง เดินเข้ามานี่ค่ะเขาเรียกว่าเกงกังนะคะ เกงกังก็คือเป็นที่วางรองเท้า ชั้นวางรองเท้า เวลาคนญี่ปุ่นเข้าบ้านคนเนี่ย เขาก็จะวางรองเท้าให้สวยๆนะคะ คือหันกลับ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ ก็ต้องมีผ้าปูเอาไว้ รอง เปิดประตู เข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นชั้น2นะคะ ชั้น2นี่ก็จะเป็นห้องน้ำด้านขวา เข้าไปนี่จะเป็นห้องอาบน้ำกับห้องรีดผ้า แล้วก็เข้าไปก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่เฉพาะชั้นล่างอย่างเดียวนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องครัว กับห้องนั่งเล่นนะคะ ใหญ่มาก นี่เป็นห้องครัวเขาทำกับข้าวกัน ทำส้มตำกัน เดี๋ยวเราไปดู ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นเขาก็จะทำเป็นเสื่อตาตามิเหมือนกัน เพราะว่าเสื่อตาตามิเนี่ยมันนั่งสบาย ไม่เย็นมากเวลาหน้าหนาว แล้วก็ไม่ร้อนมากเวลาหน้าร้อน โต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ เราจะไม่เมื่อยขา เพราะว่าเราจะเอาขาหย่อนลงไป ข้างล่างก็จะมีเครื่องทำความร้อนถ้าเป็นหน้าหนาว บ้านค่อนข้างไฮเทคนะคะ แต่ว่าเป็นบ้านสมัยโบราณ จะเป็นห้องครัว เป็นห้องตาตามินะคะ ห้องตาตามิขนาดใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่สักการะนะคะ คล้ายๆของคนไทย แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นบรรพบุรุษนะคะ บรรพบุรุษของเราเราก็จะเอาไว้ไหว้นะคะ เคารพบูชา อันนี้เป็นของ ที่ระลึกนะคะ สวยดีค่ะ นี่น่าจะเป็นประติมากรรมของประเทศจีนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาฬิกาโบราณเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ก็มีเหมือนกัน
อ่ะมันเป็นหนึ่ง เออ แป้งเรายังบ่ได้
วันนี้มีไก่ย่าง
แป้งเรายังบ่ได้
ไข่ต้ม
อันนี้ล่ะ
ตำอีสาน ผัดไทย
มันเป็นผัดไทยผัดหมี่ซื่อๆ
ขนม
ผมตั้ง
นะเอลไดให้
อันนี้
อร่อยนะ